สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับผม สวัสดีกับเช้าวันเสาร์ ไม่ใช่เช้าไม่ใช่เช้าสิครับ จะสายแล้วครับของของวันเสาร์ ที่ ห้า มิถุนาสองห้าหกสี่ครับผม ขอถอดหน้ากากครับผม หายกันไปยาวๆครับ หายไป สามสิบห้าวันครับเจ็ดสัปดาห์พอดี หลังจาก ข่าวที่แล้ว ที่ไม่สบายเป็นไซนัส แล้วก็อะไรประมาณนี้ครับ ไม่ได้มาเลย มาอีกทีก็ รก มากครับผม ต้นไม้ก็ ผมยังไม่ได้ไปดูฝั่งนู้นนะ ก็ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับในรอบหนึ่งเดือน ครึ่งเอ้ยหนึ่ง สามสิบห้าวัน สี่ห้าอาทิตย์ครับผมห้าสัปดาห์ ที่ไม่ได้มาเลย ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเอ่อ จริงๆมันก็ไม่น่าจะเล่าสักเท่าไหร่ก็ป่วยด้วยครับ และโชคไม่ดีครับผม ติดโควิดครับ กักตัว ไปสวอป ผลออกมาเป็นบวก กักตัวไปประมาณ ร่วมๆสิบวันครับไปแล้วก็ไปสวอปผลออกเป็นบวก รักษาตัวอีก สิบวันครับประมาณสิบวัน แต่ด้วยความที่ว่าเป็นเชื้อไม่ลงปอด ก็กลับรักษาตัวหายครับกลับบ้านพักอีกสิบสี่วันครับ เพิ่งจะกลับมาทำงานเมื่อวันที่สองนี่เองครับผม ก็ตอนนี้ก็แค่มีอาการ อัปเดตหน่อยอัพก็มีอาการแค่เหมือนเป็นไซนัสอย่างเดียวคือมีเสมหะนิดหน่อย มีปวดหัวปวดเบ้าตาบ้างตามอาการครับตอนนี้ก็แข็งแรงหายแล้วครับผม ก็ออกมาได้ครับก็มาทำอยากมาทำสวนครับ ช่วงที่หายไปก็ เบื่อมากครับผม แต่วันนี้คงไม่ได้มาทำอะไรมากมายครับผมคืออยากมาดู อยากมาเห็นว่า ช่วงที่เราไม่ได้ไม่ได้มา สามสิบห้าวันเดือนกว่าๆเนี่ย สภาพเป็นยังไงบ้าง สรุปอย่างที่เห็น โห ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะหยุดไปเพิ่งจะตัดหญ้าด้านนี้ไป ด้านหน้านะครับ โอ้โห สุดๆครับหญ้าถึงเอวครับผม ก็ คงต้องเริ่มกลับมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยววันนี้ ก็คง เดินดูสำรวจต้นมงต้นไม้ สำรวจอะไรไปทั่วก่อนครับผมจากที่ดูๆก็ ยัง ยังอยู่ดีอยู่ครับผม ต้นมะนาวด้านนี้ก็ที่ที่เอามาปลูกใส่เข่งไว้อะโวคาโด ก็น่าจะไม่รอดครับ หน่อไผ่วันนี้ก็คงไม่มีเอ้ยคงมีครับมองจากทางนู้นอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ไม่รู้จะได้ตัดหรือเปล่า วันนี้ก็มา เอาให้ดูก่อนครับว่า ต้องเตรียมพรุ่งนี้ทำอะไรบ้าง น้ำก็ยังมีครับตอนแรกคิดว่าแห้ง ฝนก็ไม่รู้จะตกไม่ตกครับ เมื่อเช้าตื่นแต่เช้าแต่ไม่อย่างที่บอกครับคือยังไม่สบาย เหมือนผมกินยาด้วยครับก็เลย ไม่ไม่ลุกครับมาลุกตอนเช้าแต่ว่าไปซื้อของให้แม่ที่ตลาด อะไรอันนั้นอย่างนี้อย่างนี้ไปก่อน โอเค ก็สรุปเดี๋ยวคงกลับไปซื้อใบมีดตัดหญ้า ก็เตรียมน้ำมันมาครับผมก็คงจะ มาตัดหญ้าเหมือนเดิม เพราะว่า ช่วงที่ผมไม่อยู่พวกช่วงที่ผมไม่ได้มา ตอนแรกวางแผนที่ว่าจะทำนั่นทำนี่คือคงพับแผนเก็บไว้ก่อนครับ เพราะว่า ต้องเอาไปทำอย่างอื่น เอาให้อยู่รอดก่อนครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวคงจะเดินไปสำรวจเดี๋ยวเดินไปให้ดูกันครับว่า มี อะไร เสียหายหรือยังอยู่ดีอยู่ ก็เดี๋ยวอัปเดตกันวันนี้ ประมาณนี้ครับ หญ้าสุดๆครับแต่โชคดีตรงที่ว่าต้นไผ่ มันล่มครับ แล้วก็โอเคลืมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือเดินสำรวจเหมือนมี รถบรรทุกหรือรถอะไรเขามากลับรถตรงนี้เหยียบดินซะเป็นหลุมเป็นบ่อเลย ก็เดี๋ยวโอเคเขาว่ากัน ก็คงจะ เริ่มกลับมาทำเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือพรุ่งนี้ครับ คงเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่า ต้องดูตาม สถานการณ์ ดินฟ้าอากาศครับผมเพราะว่าอากาศค่อนข้างจะ ร้อนถึงร้อนมากทั้งๆที่เป็นหน้าฝนแต่โชคดีตรงที่ตรงนี้คือมันมีลมครับแต่ประเด็นคือถ้าเกิดผมมาตัดหญ้าเนี่ย ลมจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของผมเนี่ยครับถ้าเกิดลมแรงๆอย่างนี้พัดเข้าบ้านเขา มันก็จะ ลำบากครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ คงจะมาเกริ่นๆให้ดูเป็น อะไรประมาณนี้ครับผม ก็ เดี๋ยววันนี้ก็แต่งตัวสบายๆครับ ไม่ได้เอาชุดมากางเกงก็เกงขาสั้นรองเท้าแตะครับ ก็เดี๋ยวมี อุปกรณ์ นิดหน่อยคงจะไปตัดปลีกล้วย ตัดนั่นตัดนี่ไปดูหน่อไม้ไปดูกล้วยครับ เพราะว่าจริงๆก่อนผมหยุดไป ก็ไหนไหนก็บ่นละ ก็มาบ่นเหมือนเดิมครับ ก็จริงๆก่อนหยุดไปอ่ะมันมีกล้วยอยู่สามเครืออยู่ด้านหลัง ผมก็กะว่าหลังจากที่ผม หลังจากวันที่ยี่สิบห้าอาทิตย์อาทิตย์เดือนเมษา อาทิตย์สุดท้ายของเดือนผมกะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งผมจะ มา มาตัดกล้วย เพราะว่าดูแล้วน่าจะแก่ แต่มันเจอปัญหาซะก่อนก็เลยอยู่ในช่วงกักตัวครับ ก็เลยไม่ได้ออกมา ใจก็อยากมามากเลยครับ ช่วงที่ ออกจากโรงพยาบาลแล้วมากักตัวอีกสิบสี่วันเนี่ย อยากมามากครับ แต่พอไม่ได้มาก็โอเค ทนอีกทนอีกหน่อยให้มันครบก่อน แล้วก็เรามาทำงานได้ตามปกติแล้ว ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ก็พอมาดูอีกทีหนึ่งก็อย่างที่เห็นครับ เหนื่อยอีกแล้วครับผม เหนื่อยตัดหญ้าครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็คงจะเหมือนเดิม คงจะเล่นด้านหน้าให้รถจอดได้ก่อน หรืออะไรยังไงก็คง เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ คง เอาตาม ตอนนี้คือเอาตาม แรงกำลัง ที่เรามีครับผม รองเท้าผมก็อุปกรณ์ตอนนี้คือยังไม่ครบครับ ก็คงเดี๋ยวไปหาซื้อรองเท้าบูท ทำสวนนิดๆหน่อยๆแบบคงไอตัวรองเท้าที่ผมทำมาทำมันมันขาดมันอะไรไปละ พื้นมันหลุดไปละ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็วันนี้ก็เลยมาแบบลุยๆแบบรองเท้าแตะ ธรรมดานิดๆหน่อยๆครับ โอเค เดี๋ยวพาไปเดิน ดู ว่า มีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวติดตามรับชมต่อเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอเดินไปสำรวจต้นไม้ก่อนว่า เป็นยังไงบ้าง มีอะไรยังไงหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็ไปเดี๋ยวไปดูต้นกล้วย ดูซิว่าวันนี้ผมจะได้อะไรบ้าง ในวันที่แบบ มาแบบแค่มาสำรวจเฉยๆ แต่ก็คงหวังว่าคงมีอะไรแบบติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างครับ แต่ว่าอาจจะไปแบ่งข้างบ้านหรืออะไรยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม โอเค ก็คงจั่วหัวเรื่อง ที่มา ที่ไม่ได้มาก็คงประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อ อาจจะทำเป็น คลิปถัดไป หรือ อะไรยังไง เดี๋ยวก็คงว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวขอเอาหมวก ก็ ถุงมือนิดๆหน่อยครับ เพราะว่าอาจจะได้ต้องได้ตัดอะไร ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างครับ โอเค ก็ตอนแรก ยังคิดไว้อยู่ครับว่าจะทำอะไรเปล่าก็เดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกันเรื่องสูบน้องสูบน้ำเนี่ยคงอาจจะไม่ได้สูบหรือว่าอะไรยังไงก่อนเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่งครับผม โอเค ก็ คลิปแรกของวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับผม ได้กลับมาแล้วก็ดีใจครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไป ลุยกันครับผม เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ